สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ Ford Mustang ห้าจุดศูนย์ จี ที นะฮะ ซื้อมาปุ๊บ มาอาร์ทท่อซิ่งเลยนะฮะ อันนี้พี่เจ้าของต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ซื้อเสร็จปุ๊บมาเราเลยนะฮะ อยากให้เสียงซูเปอร์คาร์ท่อเดิมถึงจะมี Sport Exhaust มาแต่มันไม่ดังนะฮะ ลองดูนะฮะ เราทำอะไรบ้าง คันนี้นะฮะ จากปลายเดิมที่ไม่สวยนะครับ แล้วก็อัปเกรดเป็น Forged Carbon นะครับ สวยงามมากเหมือน Lamborghini เลยนะฮะ ชุดแต่งไป Forged Carbon ของเรา สี่ อันเลยนะครับ แล้วก็หม้อสูตรเป็น Euro Art Exhaust นะครับ ตัวนี้ มีระบบวาล์วเปิดปิดเสียง Stainless ซี เอ็น ซี นะฮะอันชุดนี้ไม่แพ้ของนอกเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงดีกว่า แล้วดูอัตราเร่งด้วยว่าเป็นไงครับ โอ้โห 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 แรงจัดเลยนะครับ โอ้โห ตกใจเลยอะ Ford Mustang นะครับ จี ที ห้าจุดศูนย์ เจอชุดท่อ Euro Art Exhaust ใช่ไหมนะฮะ เสียงม้ามันลำพองนี่แบบ โอ้โห Harley Davidson ดีๆ นี่เองนะครับ สุดยอดโคตรแรงนะฮะ เจอชุดท่อสูตรของเราไปนะฮะเสียงเดซิเบลต่ำๆเนี่ยเดินเบาแบบบูบโอ้โหดูมีพลังแบบบ่งบอกความเป็นซูเปอร์คาร์มากๆนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ใช้ Ford Mustang gen ใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้มี Sport Exhaust มาจากโรงงานนะฮะ มันดังไม่พอนะครับ ของเรายังปรับอยู่ที่หน้าจอได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆท่านใดอยากอัปเกรดชุดท่อของ Ford Mustang นะฮะ สองจุดสาม ห้าจุดศูนย์ จี ที นะครับ มาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยกับชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust สูตรรับหญิงทองหล่อครับ เสียงรับหญิงทองหล่อได้แน่นอนดังแล้วก็เพิ่มความแรงที่เรียกว่าแบบซัดแล้วหน้าตึงเลยนะฮะ ที่สำคัญนะครับชุดท่อของเราคุณภาพไม่แพ้งานส่งออกนอกนะครับ แต่ราคาคนไทยนะครับ เอื้อมถึงเบาๆเลย ที่สำคัญไม่พอชุดท่อของผมเนี่ยมี warranty ให้และอีกอย่างถ้าเกิดการเสียหายใดๆขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างเรามีอุปกรณ์ service ให้หมดเลยนะครับ ทุกรุ่นไม่ต้องกลัวว่าเบิกของนอกมาหลายๆแสนเวลาท่อพังขึ้นมาวาล์วพังต้องไปรอเบิกนานๆนะครับ แต่ถ้าเป็น Euro Art Exhaust Art ท่อซิ่งเนี่ยมีอุปกรณ์เปลี่ยนให้ได้เลยนะครับ ถ้าเวลาเกิด ได้รับความเสียหายใดๆในตัวท่อนะจะเกิดการชนมาหรือกระแทกมาหรืออะไรนะของเรามีอุปกรณ์เปลี่ยนแต่ถ้ายังไงก็ยังมีอยู่ใน warranty ของอาร์ทท่อซิ่งนะครับ สนใจยังไงมาอาร์ทท่อซิ่งครับท่อสูตรลับหญิงทองหล่อครับกับ Ford Mustang จี ที นะฮะไปแล้วนะครับ